วัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาพบกับกันอีกแล้วนะคะ StyleKANค่ะ ตอนนี้เราก็ลงรถเมล์เบอร์ 96 ลงมาแล้ว เราจะถึงตลาดปัฐวิกรณ์แล้ว อยู่ตรงข้ามเรา สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาพบกับกันอีกแล้วนะคะ StyleKANค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะคะ ทุกคน เราจะพาทุกคนมาช็อปของนะคะ ด้วยงบ 500 บาท เราจะได้กี่อย่างไปดูกัน คนเยอะมาก แล้วก็ร้อนมากด้วย
วิ่งรถเข้ามาวิ่ง ตามเลยครับ แม่น
แล้วแต่สมัยนั้นอ่ะ พี่จบศรีปทุมปี42บางเขนอ่ะ
ตอนนี้ได้มาเป็นเจ้าของร้านเองแล้วค่ะทุกคน เข็มขัดค่ะ ตอนนี้เวลาก็ใกล้จะ4 โมงแล้วนะคะ เรามาตั้งแต่เที่ยงนะคะ ตอนนี้ยังไม่กลับเลย ของเยอะมากจริงๆ
ดูนะครับพี่เดี๋ยวถ้าเจอนะใจเย็นกันหน่อยนะครับ
ร้อนมากค่ะทุกคน
ไม่ต้องรับได้ไม่ต้องคิด
ทุกคนคะถ้าใครไม่มาก็ถือว่าพลาดนะคะเพราะว่าได้รองเท้าสาม ทุกคนคะเรากำลังกลับนะคะ เหนื่อยมาก
ของเยอะมาก
เยอะจริง นี่แต่ตรงนู้นเรายังไม่ได้ดูเลยนะ สรุปเราได้แค่นี้นะทุกคน
ฝั่งนี้ยังไม่ได้ดูเลยอ่ะ
ไปก่อนนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง StyleKAN ด้วยนะคะทุกคน ทุกคนค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงกว่าแล้วแบบ <sighs> เหนื่อยมาก เหนื่อยมากๆ เราถึงห้องแล้วเราจะรีวิวให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเราได้อะไรมาบ้างในงบ500 บาทนะคะ เราก็ถึงหอแล้ว นี้กันก็ถึงหอแล้วนะคะ ทุกคนแต่เราก็จะมารีวิวให้ทุกคนชมนะคะ นี่ อะไรบ้างเนี่ย ถ้าอยากรู้ว่าเป็นอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง StyleKAN ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาดูว่าในงบ500เนี่ยเราได้อะไรบ้างนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ ที่กันไปซื้อมาก็จะเป็น นี่ เสื้อวินเทจค่ะทุกคนเสื้อมัดย้อมที่เขาฮิตกันในตอนนี้นะคะ นี่ ให้ทายว่าตัวละเท่าไหร่ ใหม่มากทุกคนให้ดูใกล้ๆเลยใหม่มาก นี่ข้างหลัง ใหม่มากๆเลยอะตัวละ60 บาทนะคะทุกคนตัวละ60 บาทถูกมากๆ2 ตัว 100นะคะอันนี้เบอร์ XL ซื้อมาให้แฟน แฟนน่าจะใส่ได้แหละ เบอร์ใหญ่มาก แต่ว่าการใส่ไซส์ L นะคะเพราะว่าตัวใหญ่ อันนี้คือ2 ตัว 100แล้วนะคะจำไว้นะ2 ตัว 100แล้วกางเกงอันนี้นี่ว่ามันสวยอะ่ะมันเป็นผ้ากำมะหยี่แบบเนี้ย ข้างหลังก็จะเป็นเอวสม็อกนะคะอันนี้ตัวละ80ก็เท่ากับ180 บาทแล้วต่อไปก็จะเป็นเสื้อเขาเรียกว่าอะไรนะเสื้อสูทปะ ให้ทายว่าอันนี้ตัวละเท่าไหร่ เสื้อสูทอันเนี้ยตัวละ40 บาทคือถูกเอ้ยไม่ใช่สิตัวละ50ถูกมากมาก ก็เท่ากับ230แล้วใช่ไหมให้ดูใกล้ๆ เนี่ยคือสวยมาก อันเนี้ยเดี๋ยวทุกคนดูเห็นไหมอ้าวไม่ใช่ <laughs> ชูผิดนิ้ว ไหนวะนิ้วเนี่ยเห็นไหม การต่อเล็บมาค่ะทุกคนคือแบบช็อปตะลุยจนแบบเล็บหลุดหายไปไหนไม่รู้อะ2 เล็บเลย คือดีและตลาดกว้างมากแล้วก็ร้อนแบบร้อนมากๆด้วยอะคือแบบคนก็เยอะด้วยมันแบบแออัดแต่ว่ากันก็แบบป้องกันตัวเองอยู่นะทาเจลทาแอลกอฮอล์ก็แบบหมดกันไปข้างนึงอะ ต่อไปนะคะตัวที่เท่าไหร่แล้ว1 2 3 4 5ต่อไปตัวที่5นะคะอันนี้อีกเท่าไหร่วะ80กันเนี่ย230บวกอีก80 300 กว่าบาท ผ้าดีมากเลยนะทุกคน เนี่ยมันดีมาก แล้วดูข้างในมันเป็นขาจำนะ แล้วดูข้างในดิ เนี่ยเป็นผ้าแบบเนี้ย คือมันนุ่มฟูนุ่มมากเลยอะ คือมันมีเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าการเลือกไม่ไหวอะการขี้เกียจเลือกแล้วอะคือมันดีมากเลยนะ ตลาดปัฐวิกรณ์คือแบบอย่างนี้เลยเสื้อผ้าถูกแล้วก็คือดีมาก แต่ส่วนมากก็จะเป็นแบบว่าวินเทจหรือเปล่า น่าจะใช่นะ แบบตัวละ10 20อย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเราอยากหาดีเลยแล้วคือ เราต้องไปรื้อดูนะคะ แต่ว่ากันแบบไม่ไหวอะร้อนคนมันก็เยอะด้วยเนาะ แต่ว่าเพื่อนกันอะได้กระเป๋ารองเท้าไปหลายคู่เลย สรุปเลยก็คือเราตั้งงบไว้ 500 นะคะ แต่ว่าเราซื้อไปแค่ 300 กว่าบาทเอง แต่ว่าการไปแวะตะวันนาข้างเดอะมอลล์มานะคะ ก็ได้อิบหนีบผม อันนี้ 25 บาทเองนะ คือดื้อมากอะน่ารักด้วย 25 บาท อันเล็กเนี่ย น่ารักมากทุกคน น่ารักมากอะ ขอปิดคลิปไปแค่นี้นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าคอนเทนต์หน้าเราจะทำอะไรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง StyleKAN ด้วยนะคะ